สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมดอนสาระงานช่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำการแบ่งปันเทคนิคดีๆ สาระดีๆให้กับทุกท่านกันอีกแล้วนะครับ บางครั้งนะครับเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะมีวิธีในการแก้ไขอย่างไร เราจะขันออกได้อย่างไรนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยเคยเจอปัญหาแบบนี้แน่นอนนะครับ เราต้องการขันน็อตตัวใดตัวหนึ่งออกนะครับ แล้วเราหาประแจไม่เจอนะครับ ตัวอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยต้องใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ แต่ตอนนี้คือผมหาประแจไม่เจอนะครับ หลายๆท่านอาจจะแก้ไขโดยการเอาประแจเลื่อนมาใช้แทนนะครับ เอาคีมล็อกมาใช้แทน ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเราไม่มีประแจเลื่อนกับคีมล็อกเนี่ย เราจะมีวิธีในการขันออกได้อย่างไรนะครับ วันนี้ฮะผมจะมาแบ่งปันเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับ น็อตตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้ทุกท่านทำการหาประแจนะครับ ที่มันใกล้เคียงกับตัวนี้มากที่สุดนะครับ ตัวอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเป็นประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ให้เราทำการหาประแจเบอร์สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราทำการหาประแจมาได้แล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะใช้เป็นประแจเบอร์สิบเก้านะครับ หลังจากที่เราทำการหาประแจมาได้แล้ว อุปกรณ์เสริมนะครับ ประเภทนี้เลยนะครับ จะมีแหวนนะครับ มีไขควง ใครมีอุปกรณ์ตัวไหนใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใครที่หาอุปกรณ์พวกนี้ไม่มีไม่เจอใช้เหรียญแทนได้เช่นกันนะครับ เหรียญบาท เหรียญห้า เหรียญสิบ ใช้ได้หมดขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยของเราเป็นเบอร์ใหญ่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นประแจเบอร์สิบเก้า ซึ่งขันไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการลองขันกันดูนะครับ โดยการใช้แหวนตัวนี้ก่อนนะครับ วิธีการ เสริมใส่หรือว่าสอดใส่เข้าไปเนี่ยมันจะมีอยู่สองด้านนะครับ ให้เราทำการสังเกตง่ายๆ เราจะขันออก เราหมุนประแจไปด้านไหน ให้เราทำการใส่แหวนไปทางนั้น ตัวอย่างเช่น ขันออกเนี่ยมันต้องหมุนทวนเข็มแบบนี้ แหวนใส่ไว้เลยครับ ทางนี้ ขันดูครับ ออกไหมเนี่ยนะครับ สังเกตดูว่าหมุนตามแล้ว ออกแล้วนะครับ ตอนนี้ออกแล้ว ถ้าเราต้องการจะขันเข้าล่ะ ก็กลับด้านมาใส่ทางนี้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ใครที่มีอุปกรณ์ตัวไหน สามารถใช้แทนได้หมด ยัดตัวไหนได้ ยัดเข้าไปครับ ตัวนี้ใช้ได้ไหม ได้นะครับ ขันเข้าได้ไหม ได้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย ใครที่เคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ ลองนำ ไปทำตามกันดูนะครับ รับรองว่า ใช้งานได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ใช้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ แหวน ไขควง ได้หมดนะครับ ถ้าสามารถยัดเข้าไปตรงนี้ได้ ง่ายๆ แค่นี้เลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับทุกท่านกันอีกแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปมีประโยชน์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราเจอกันใน อี พี ถัดไปครับผม